บางช่วงเนี่ยใบมันก็แก่แต่มันยังไม่ออกดอกบางทีใบแก่แล้วกักน้ำกักอะไรมันยังไม่ออกดอกอันนี้เป็นเทคโนโลยีพิเศษนะที่ที่เราพัฒนามาเป็นสิบปีละ เราเราก็ทดสอบ คิดว่าช่วยได้แน่นอนการันการันตีได้เลยว่า จะได้เปอร์เซ็นต์สมมุติในร้อยต้นน่ะอย่างน้อยก็เก้าสิบขึ้น ทุเรียนบางช่วงที่ยังเป็นช่วงดอกบานถึงช่วงผลอายุประมาณสองเดือนผลอ่อนถ้ามันแตกใบอ่อนประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้ว ทุเรียนตั้งแต่ดอกบานจนถึงผลอายุสองเดือนเนี่ยร่วงที่เหลือก็บิดเบี้ยวผมจะใช้อิเทฟอนในการปิดใบอ่อนมันถูกสุดต้นหนึ่งไม่เกินสิบบาท ยาไฟท็อปตอนนี้ที่ดีที่สุดนะที่ทดสอบแล้ว ถ้าเป็นฟูซาเรียม ฟูซาเรียม ชื่อการค้าว่าคัตโตเดีย แล้ว ตัวที่เป็นระบบป้องกันไฟท็อปฟูซาเรียมที่ดีนะคือกลุ่มฟอสฟอรัส acid กับฟอสลี่ ฟอสลี่หกร้อยคือเป็นโพแทสเซียมเข้มข้น เทคโนโลยี ในการทำให้ออกดอกเนี่ย ตอนนี้ ทั่วไปสวนทุเรียนทั่วไปก็ใช้แพคโคกันใช่ไหม แต่นี้ ข้อด้อย แพคโคเนี่ย ที่เราใช้กันเนี่ย ทั้งช่วยให้ออกดอกเสมอขึ้นในอัตราที่กลางๆ ไอ้นอกฤดูนี่ก็ต้องเข้มขึ้นใช่ไหม ตามตามที่เขา เขาแนะนำให้ใช้อยู่ละ แต่ที่นี่เราใช้แพคโคถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะใช้ประมาณครึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร ตอนนี้ แพคโคเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าสู่ทุเรียนดีอ่ะช่วงช่วงที่ อ่อนคือเซลล์ยังไม่แก่ เช่นใบต้องมีใบอ่อนใบเพสลัด เป็นระยะที่เขาแนะนำใช่ไหม แต่นี้บางช่วงเนี่ย ใบ ใบมันก็แก่ แต่มันยังไม่ออกดอก พอพอเข้าใจไหมบางทีใบแก่แล้วกักน้ำกักอะไรมันยังไม่ออกดอก อันนี้เป็นเทคโนโลยีพิเศษนะที่ที่เราพัฒนามาเป็นสิบปีละ เราเราก็ทดสอบคิดว่า ช่วยได้แน่นอน เราก็ใช้มาเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาในการพ่นแพคโคที่ใบแก่ ที่จะช่วยแพคโคดูดซึมดีขึ้นคือคุณต้องบวกน้ำตาลทางด่วนคอปยี่ห้อที่ดีที่สุดในตอน ในตอนนี้ในประเทศไทย ชื่อการค้าว่าขอบเจแอนของบริษัทโปรคอป ถือว่าเป็นน้ำตาลที่ดีที่สุดที่มีในเมืองไทยตอนนี้ คือคุณก็ใช้แพ็คโค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติครึ่งลิตร ต่อน้ำสองร้อยลิตร คุณก็บวกขอบใจแอนไปอีกสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ตามสเปคเขา พ่นพ่นไปที่ใบให้ชุ่ม แพ็คโคอัตรานี้แค่ช่วยให้ออกดอก ธรรมชาตินะแต่ทำให้มันออกดอก จากสมมุติว่าในร้อยต้นคุณอาจจะดก หกเจ็ดสิบ ต้น อีก ยี่สิบสามสิบ ต้นไม่ดกเนี่ยคุณก็ไปช่วยพวกนั้น เพื่อให้มันออกดอกให้ดก แต่หลักการที่ผมใช้คือ พอปลายผลเขตนี้ฝนแล้งอยู่ประมาณช่วงพฤศจิกา พอสักไม่เกินกลางตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาเราก็พ่นแพ็คโคบวกขอบใจแอนทั้งแปลงเลยต้นที่ให้ลูกได้เนี่ยพ่นหมด พอพอเข้าใจนะ แล้ว อ่ะพ่นไปแล้วจนเมื่อไรเรียกว่า ส่วนหนึ่งออกดอกไป ต้นที่พอแล้วต้นที่ไม่พอเราก็มาร์กต้นไว้ต้นที่ไม่พอ มาพ่นอย่างเงี้ย แพ็คโค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งลิตรต่อน้ำสองลิตรบวกขอบใจแล่นสองร้อยซีซีอีกรอบนึง พอพอเข้าใจไหม พ่นเฉพาะต้นที่ดอกไม่พอแล้ว พ่นไปแล้วอีกสามสิบวัน ต้นไหนที่ดอกพอก็โอเคพอต้นที่ไม่พอคุณก็มาพ่นอย่างเงี้ยอีกรอบหนึ่ง ทำได้สูงสุดสี่รอบ พอพอเข้าใจนะ ผมเนี่ยปีงจะใช้อยู่ประมาณสี่รอบ รอบแรกต้นไหนพอ ต้นที่ไม่พอเราก็มาร์กไว้ เชือกฟางผูกไว้ต้นพวกนี้ไม่พอพ่นอีกรอบ
แต่ละรอบห่างใช้เวลากี่วันห่างกันกี่วัน
นี้ คือแพ็คโคที่เราพ่นอย่างเงี้ย มันเริ่มทำงานได้เมื่อพ่นไปแล้วยี่สิบวัน คือหลักการคือพอสิบห้าวันเราก็ต้องกักน้ำเหมือนกันนะเหมือนปกติเนี่ย ต้องกักน้ำให้ใบสลด พอใบสลดพอมันเริ่มมีไข่บ้างเราก็ขึ้นน้ำขึ้นน้ำให้บ้างหยุดบ้าง อันนี้เป็นหลักพื้นฐานของการ กักน้ำดอกทุเรียน พอพอพอเข้าใจนะ ฤทธิ์แพคโคอัตรานี้จะอยู่เริ่มทำงานเมื่อยี่สิบวัน คุณสังเกตก็ได้รากมันจะมีปมๆหน่อย นะ แล้วฤทธิ์อยู่ได้ประมาณสี่สิบวัน คืออัตรานี้มันแค่อัตรากลางๆเนาะไม่เข้มฤทธิ์จะอยู่ประมาณสี่สิบวัน ฉะนั้นพอเราพ่นไปครั้งแรกเราก็ดูอ่ะพอครบอ่ะสามสิบไม่เกินสี่สิบวันต้นไหนดอกพอก็คุณก็ไม่ต้องพ่นแล้ว ไม่พอมาร์กต้นพ่นอีกรอบ ปกติผมใช้ถึงสี่ครั้งทุกปีอ่ะสี่ครั้ง บางต้นนี่มันออกยากเนาะมันก็
คือพ่นใต้กิ่งไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่พ่นที่ใบ
พ่นที่ใบ
เออแพคโคกับขอบใจแอนเข้าดีที่สุดคือที่ใบพ่นที่ใบไม่ต้องไปสนใจภายในเลยพ่นที่ใบ พ่นให้ชุ่มนะไม่ใช่พ่นโฉก พ่นเปียกแต่ไม่ต้องถึงไหล อันเนี้ยการันการันตีได้เลยว่า เปอร์เซ็นต์ที่ ออกดอกอ่ะ จะได้เปอร์เซ็นต์สมมุติในร้อยต้นน่ะอย่างน้อยก็เก้าสิบขึ้น แต่ถ้าครั้งที่สี่แล้วต้นไหนไม่ออกนะ ต้องหยุดนะ ปล่อยไปเลย เพราะว่าอันนี้ข้อคิดอย่างว่าพอพ่นถ้าต้นไหนพ่นครั้งที่สองไปแล้วเนี่ย พอเป็นดอกขึ้น เหยียดตีนหนูอ่ะ ยังสีทองอยู่คุณยืดด้วย จี เอ หน่อยยืดจิ๊บหน่อย สักครั้งสองครั้ง เพื่อให้ดอกมันยาวปกติ ไอ้ครั้งที่สามที่สี่ยังไงก็ต้องยืดนะถ้าเลยสองครั้งแล้วช่วยยืดหน่อยไม่ไม่ขั้วงวงจะสั้น คือเทคนิคนี้ใช้ได้ทุกพันธุ์ ทุเรียนทุกพันธุ์ แต่หมายถึงอ่ะการให้ปุ๋ยให้อะไรคือปกตินะให้มาทำปกติอันนี้เป็นวิธีช่วยเพื่อให้มันออกดอกหรือให้ผลผลิตที่ ต้นว่างน้อยที่สุดต้นว่างน้อยที่สุด จะบอกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อาจจะไม่ถึงเต็มร้อยแต่ถ้าทำดีๆเตรียมต้นมาดีใช้ถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่จะเต็ม ทุเรียนบางช่วงที่ยังเป็นช่วงดอกบานจนเชื่อง ถึงช่วงผลอายุประมาณสองเดือนผลอ่อน บางทีมันแตกใบอ่อน ผมจะใช้อีเทฟอนในการปิดใบอ่อนมันถูกสุด อีเทฟอน ยี่ห้อที่ดีที่สุดคืออีเทลของไบเออร์ อันนี้ถ้านั่นคุณเอาไปลองก่อนนะอย่าเพิ่งใช้เต็มแปลงนะ อ่ะให้ความรู้ก็ได้คือถ้า อีเทล สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไบเออร์เนี่ย ปิดใบอ่อนเนี่ยอัตราใช้คือ สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วคุณบวกยาเคลือบไปแล้วก็พ่น พ่นเหมือนเราพ่นพอเปียก แต่ไม่ถึงไหล ก่อนพ่นคุณต้องให้น้ำถ้าฝนไม่ตกดินดินแห้งนะให้น้ำก่อน
ยอดช่วงไหนครับที่พ่นยอดออกมา
นะ ตั้งแต่ยาวนิ้วแดงๆ
แต่ต้องเต็มต้นว่าหรือว่า
ใคร
ไม่ไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าออกถ้ามันแตกใบอ่อนประมาณสัก
เริ่ม
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แล้ว ทุเรียนตั้งแต่ดอกบานจนถึงผลอายุสองเดือนเนี่ยร่วงที่เหลือก็บิดเบี้ยวใช่ไหม
ครับ
เออ เนี่ยเป็นเทคนิคที่ถูกที่สุด
ดอกครั้งเดียว
ได้ครั้งสมมุติคุณพ่นครั้งแรกนะ ปิดใบไป อ่ะแล้วอีกห้าวันร่วงไม่หมด คุณมาซ้ำได้อีกรอบ ก็ฉีดบริเวณที่ใบยังหลงๆอยู่อะที่ใบอ่อนยังไม่หลุดอะ คือพ่นไปเนี่ย สามวัน ใบอ่อนจะร่วง แต่ถ้าคุณพ่นไปแล้วใบเริ่มกลางอ่อนๆพ่นวันนี้พรุ่งนี้ก็เริ่มร่วง เหตุผลที่มันร่วงเร็วกว่าเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ใบมันเริ่มเยอะ พื้นที่รับสารเยอะ รับสารเยอะก็ร่วงเร็วใช่ไหม แต่สิ่งสำคัญก่อนพ่นถ้าฝนไม่ตกคุณให้น้ำก่อนนะ อันนี้จำเป็นเลยนะ เพราะถ้าพ่นในสภาพใบเหี่ยวหรือขาดน้ำมาหลายวัน ใบแก่จะเหลือง พอเข้าใจเนาะ คือ แล้วถ้าพ่นจี้ ใบแก่ร่วง ถ้าถ้าคุณพ่นจี้เนี่ยใบแก่ร่วง คืออันเนี้ยให้ความรู้นี้ไป ก่อนจะไปทำทดลองพ่นก่อนสักสองสามต้น
อ๋อคือแค่
เพื่อให้มั่นใจ
แค่โฉบอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ใช่โฉบโฉบก็ไม่ค่อยร่วง พ่นเปียก เหมือนเราพ่นเพี้ยไก่
อือฮึ
เอาเงี้ยเหมือนพ่นเพี้ยไก่แต่อย่าถึงอย่าจี้ อย่าจี้โฉบไม่หลุดหลุดไม่ดี เพราะว่าเทคนิคในการจัดการเรื่องใบอ่อนทำให้ทุเรียนมันติดในช่วง ผลอ่อนอายุยังไม่เกินสองเดือนมันมีสองเทคนิคใช่ไหมปิดใบอ่อน อีกวิธีก็ บีบใบให้เล็กลงแต่ว่าให้อาหารทางด่วนช่วย คือหลักการนั้นก็คือใช้กลุ่มเมมิฟอร์ด เมมิฟอร์ด พ่นทุกแล้วก็บวก ขอบใจแอน คือให้อาหารทางด่วนขอบใจแอนกับพวกอะมิโน
ซิงค์มันขาย
อะมิโนที่ดีก็คือไซฟามิน บี เค ของไซโฟอิตาลี น้ำตาลทางด่วนที่ดีก็ขอบใจแอนของโปรขอบ จำเป็นนะของที่ดีของดีของไม่ดี ของไม่ดีมันทำงานไม่ได้
อะมิโนนี่คือ
อะมิโนอะมิโนก็เหมือนโปรตีนอ่ะคือหลักการเหมือนให้อาหารทางด่วน
ไอโปรตีน
เดี๋ยวมันดึงดอกไปเลย
เหมือนหลักการหมอให้กลูโคสคือน้ำตาลทางด่วน ไอ้ขอบใจแอนก็คือเหมือนน้ำน้ำตาลทางด่วนให้กับพืช
ดึงดอกเลยแต่แก
เปรียบเป็นคนก็ให้กลูโคสทางกระแสเลือด โปรตีนก็เหมือนหมอให้โปรตีนอาหารทางด่วนเข้าทางกระแสเลือด อันนี้เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีพวกนี้ช่วยเราได้เยอะ แต่เราใช้ในยามจำเป็นยามวิกฤตจริงๆเพราะแพง
คือถ้าถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ตัว ตัวปิดอีทิฟอนก็คือต้องใช้วิธีเลี้ยงใบไปเลย
เลี้ยงใบให้อาหารทางด่วน คือให้น้ำตาลบวกอะมิโนบวกปุ๋ยทางใบ พร้อมกับกลุ่มเมมิฟอร์ตแต่วิธีนี้โคตรแพงเลย เราต้องพ่นทุกห้าวัน
ห้าวันกี่รอบครับ
นะ
กี่ครั้ง
มันมี ที่ว่าอะไร
ได้กี่ครั้ง
ประมาณประมาณสัก
ที่ว่าบางคนเขาใช้นี่เขาใช้
สามถึงสี่ครั้ง จนอายุผลพ้นเกือบเกือบสองเดือนอ่ะ
แทนแมคโครไหม มีสารตัวหนึ่งที่ว่าใช้แทนแมคโครคืออะไรวะ
มันถึงจะหยุด พ้น ถ้าเราพ่นทุกห้าวันอย่างน้อยก็สี่ครั้ง
เขามีของยึดเข้าไป
แต่ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ยแพง
อ๋อใช่มีขวดใช่ใช่
เมมิฟอร์ตลิตรอย่างน้อยก็เจ็ดร้อยกว่าบาทมันเกรดดีๆ ขอบนี้ก็ห้าร้อยเกือบหกร้อย อะมิโนก็พอพอพอน้ำตาลทางด่วน แพงไง ถามว่าอย่างผมผมคือผมทดสอบมาทั้งสองวิธีเนี่ย แต่วิธีที่ผมใช้คือปิดใบอ่อนถูกสุด ต้นหนึ่งไม่เกิน สิบบาท ครั้งเดียว ครั้งเดียวสิบบาทเอง แล้วก็แน่นอนด้วย ลูกทรงไม่บิดเบี้ยว
และความความช้ำของต้น
ไม่มี ถ้าทำถูกวิธี ถึงบอกอะเทคนิคเทคนิคอันเนี้ย ก่อนเอาไปใช้ คุณลองไปพ่นปิดดูก่อน สักต้นสองต้น ให้มั่นใจ เพราะเกษตรกรที่นครอ่ะ ผมแนะนำเขาครั้งแรกเขาก็ไม่มั่นใจ เพราะเขาทำสวนรายได้ปีเป็นสิบล้าน ผมบอก คุณลองพ่นก็สองสามต้น ต้นสาวๆก็ได้ที่ไม่มีลูกลองทดสอบปิดเดียว จนคุณมั่นใจ แล้วคุณค่อยไปทำในแปลงใหญ่ ไม่เดี๋ยวคุณพลาด เสียหาย มันเสียหายมากนะนี่ฮอร์โมนเข้มข้นนะ
เพราะว่าที่เบตงเขามีปัญหาเรื่อง
ใช่ทางใต้จะมีปัญหา
เรื่องฝนมา
ใช่ฝนมันตกอยู่เรื่อยแล้วเดี๋ยวอะ
แตก
แตกอ่อน
ไป
เราก็ร่วง
อยู่ได้นานแค่ไหน
ผมใช้อีเทฟอนทุกใช้มานานมากอะผมพัฒนามาใช้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ลูก ใช่แล้วมันจะไปเขียนมันใช้นานแค่ไหนมันพอเลี้ยงลูกไหม
แต่ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย บอกอะไรมากมาย เพราะว่าเดี๋ยว
ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีใครใช้ไม่มี
เขาไปช่วยเนี่ย
เออ
บางทีใช้ลูกน้องทำช่วย เกิดโดสขึ้นไปสี่ห้า
ครับ
บอกให้ใช้สี่สิบเขาตวงเป็นสี่ห้าโอ้โหใบแก่นี่เหลืองหมดเลยนะฮะร่วงหมด
อย่างของเราเนี่ย เรามันติดแล้ว
เพราะมันเข้มข้นมากอันนี้ฮอร์โมนเข้มข้นมาก
แล้วมันอยู่ได้อีกกี่เดือน
คืออีเทลอะ เดี๋ยวดีสุดคือ
มันจะไม่แตก
อีเทลของไบเออร์ แต่ถ้าเป็นฮอร์โมน อีเทล เหมือนกันผลิตในจีนหรืออินเดีย ปิดไม่ค่อยหลุด เนี่ยเป็นตัวชี้ว่าเทคโนโลยีในจีนมันถึงไว้ใจไม่ค่อยได้ ในทุกเคมี
น่าจะใช้โท
หลังจากนั้นบำรุงเหมือนเดิมยอดก็มาเหมือนเดิมใช่ไหม
เก็บเกี่ยวมา
ใช่
ลูกเอง
ตอนนี้ไอ้ช่วง
แล้วมันมันแตกเมื่อไหร่วะ
อ่อนบานจนถึงอายุผลสองเดือนน่ะ
คำถามคือ
ปุ๋ยอย่าเพิ่งให้เยอะ
มันแตกใบอ่อนได้ในช่วงไหน
ให้ทีน้อย น้ำก็อย่าเพิ่งให้เยอะ
ช่วงลูก
เพราะคุณให้ปุ๋ยเยอะให้น้ำเยอะ
ที่ลูกไข่นี่นะคือจะได้เรื่อง
ใบอ่อนก็จะขึ้นใช่ไหม ประคองประคองก่อน
แต่ถ้าเลยไปเมื่อไหร่
จน คือประคองใช้สองวิธีคุมน้ำคุมปุ๋ย
ลูกไข่
คุมการตัดแต่ง
แล้วมันจะเสียหายไหมวะ
อย่าเพิ่งตัดแต่งเยอะ ค่อยๆตัดแต่ง
มันจะ ถ้ามันมาแตกทีหลังสามเดือนอ่ะ
พอพ้นเกือบเกือบสองเดือนเราถึงตัดแต่งให้พอดี แล้วก็เพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยได้ เราจะต้องไม่ต้องลงทุนพวกนี้ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายตรงนี้เราก็ไม่มี เพราะอย่างร้านส่วนใหญ่ร้านแนะนำร้านแนะนำทั้งหมดส่วนใหญ่คือเมวิฟอร์ดบวกน้ำตาลบวกอะมิโนบวกปุ๋ยอัดกันเต็มแพ็กเกจเลย โอ้โหจ่ายกันไม่ไหว
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายาตัวไหนมั่ง เป็นสิบเป็นสิบอย่าง ไม่ได้ดีเพราะอะไร
เขาเขาให้มาเยอะมาก ผมไปซื้อยาบางทีเห็นน่ะ โอ้ถ้าถ้าเราไม่มีความรู้เรา จ่ายอย่างนี้หมดนะ จนนะ แล้วไม่ได้ฉีดครั้งเดียวอยู่อะใช่ไหมอย่างน้อยสี่
คือที่นู่นคือฉีด ไม่อยู่เลยเพราะว่าไม่ได้เป็นอย่างนี้ไงห้าวันห้าวันบางคนฉีดไปแล้วห่างสิบวันไปเลย
ฮะ แล้ว อ่ะอย่างเมวิฟอร์ดถ้าคุณภาพไม่ดี
อืม
มันก็ทำงานไม่ได้ตามสเปค น้ำตาลทางดวงไม่ดีมันก็ทำงานไม่ได้ตามสเปคอะมิโนไม่ดีก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
นี่มีก่อนที่ที่พ่อทำ
ปุ๋ยทางใบไม่ดี ปุ๋ยทางใบที่ดีที่พอไว้ใจได้ก็มีโฟโทนิกของอเมริกา
อืม
กับออคิเดนของเบลเยียม เท่านั้นเอง
โปรโปรคนเนี่ยผมก็ใช้
อันปุ๋ยทางใบสารพัดเนี่ย คุณภาพก็อยู่ระดับรองลงมาทั้งนั้นนะ แม้กระทั่งซูเปอร์เคที่ว่าพอรับได้เนี่ยนะ พอเรามาเทียบกับพวกโฟโทนิกกับออคิเดนของเบลเยียม พอละลายน้ำเราเห็นชัดแล้วว่านี่ มันมีตะกอนแสดงว่าประสิทธิภาพ ก็ยังไม่ถึงขั้นปุ๋ยระดับอินเตอร์
มีฟิลเลอร์
ปุ๋ยระดับ
มีตัวฟิลเลอร์เติมไป
ปุ๋ยระดับโลก เนี่ยแค่ละลายน้ำเราก็พอเห็นละ ปุ๋ยเนี่ยเห็นชัดเลย งั้นอย่างปุ๋ยทางใบผมก็จะใช้โฟโทนิกของอเมริกา หรือไม่ก็ออคิดเดนของเบลเยียม เอส คิว เอ็ม คุณภาพดีแต่แพงนิดนึงแต่
มี
โอเค คือเราต้องรู้ว่าของดีในโลกเนี่ยในที่ขายในในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ละสารที่เราใช้ เพราะว่า เราเยอะถ้าเราใช้แล้วไม่ดีเราเสียหายทันทีเลยนะ
ครับ
เพราะพ่นพ่นครั้งกว่าจะเสร็จอาทิตย์นึง เอ้าเกิดเสียหายเรียบร้อยเลย จบเลยมาพ่นใหม่ มันไม่ทันแล้วนะโรคแมลงไม่ได้รอเราอะ แล้วแล้วอย่างปัญหาไฟท็อปทางใต้ดูไหม
ดุครับ
เนี่ย ยาไฟท็อปตอนนี้ที่ดีที่สุดนะ ที่ทดสอบแล้ว ถ้าเป็นฟูซาเรียม ฟูซาเรียม ชื่อการค้าว่าคัตโตเดีย คัตโตเดีย
ฟูซาเรียมใช่ไหมครับ
ได้ฟูซาเรียมกับไบติก
เชื้อฟูซาเรียมก็คือ
เก่งมากเลย เก่งมากเลย
เชื้อที่ทำให้กล้วยตายพาย
ที่ที่ทุเรียนใบแห้งๆแล้วตายกิ่งหนึ่ง
มันมาผสมกับเชื้อไฟทอปธอร่า
ฟูซาเรียม
ใคร
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ราสีชมพู ถ้าราสีชมพูมันจะอีกแบบ
พอเออมันมาส่งเสริมกับไฟท็อป
แล้วถ้าถ้าเป็นไฟท็อป
มันทำให้เขตเนี้ยตายแบบมโหฬารเพราะว่าไปเขตเชื้อเจอ
ไฟท็อป ชื่อว่าเซบิโอ
อืม
อ่า
เซบิโอของอิสราเอลอันเดียวกันเลย
อันนี้คือชื่อชื่อการค้าหรือชื่อสามัญ
ชื่อการค้าบริษัทที่นำเข้าชื่ออามาดา
อ๋อ
อ๋ออามาด้า
เออาดามาอาดามา
อามาอามาด้า
อาดามา อาดาม่า
อาดาม่าใช่ใช่อาดาม่า
อาดามา นะ ถือว่าเป็นยาไฟท็อปฟูเซียมที่ดีที่สุดที่มีในเมืองไทยณเวลานี้ เพราะยาที่ดีๆผมจะเอามาทดสอบหมดอ่ะ
นะ เพิ่งเก็บอันนี้
อ่า
อามาดา
ครั้งแรกเลย
แล้วลองลองไปแพงฮะลิตรหนึ่งพันแปด
ชื่อบริษัทเหรอ
แพงแต่คืออันนี้ใช้ทั้งพ่นทางใบได้ทาแผลได้
โทรก็ไปหาอามาดาได้นี่
ถือว่าดีสุด
แอนเป็นดีอะ
แล้วลองมาก็เป็นพวกโปโปไฟเออร์ของเยอรมัน
อืม ต้มเลยจะปิดชิ้นได้ไหม
แล้วก็อาริเอต อาริเอตไม่ใช่อาริเอตของไบเออร์นะ ไม่ใช่อาริเอตจีนกิโลสามร้อยอย่าซื้อใช้นะ ไม่มีประโยชน์ แล้ว ตัวที่เป็นระบบป้องกันไฟท็อปฟูซาเรียมที่ดีนะ คือกลุ่มฟอสฟอรัส acid กับฟอสลี่ ฟอสลี่หกร้อยคือเป็นโพแทสเซียมเข้มข้น
ครับ
สองตัวเป็นระบบป้องกันที่ว่าผมผมก็ใช้วิธีนี้คือ เราก็ฉีด ฟอสฟอรัส acid ที่เราใช้คือคุณก็เลือกเอามีโฟเลียฟอสไทฟอส
อืม
คือเอาซอสที่จากมาจากออสเตรเลีย อย่าเอาซอสจากจีน
ตระกูลฟอสฟอสเนี่ยโพลีอาฟอสเอพีฟอส
แต่แต่อย่าเอาอย่างจากจีนก็แล้วกัน แล้วก็ฟอสลี่หกร้อยเป็นโพแทสเซียมเข้มข้น อันนี้เป็นระบบป้องกันเราฉีดอะอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วันต่อครั้งในช่วงหน้าฝนอะ เป็นระบบป้องกันที่ดีถูกดี
ก็ต้องช่วยทางกลมันด้วยอย่าให้มันขังน้ำแช่น้ำขังมันก็
แล้ว แล้ว
เหมือนกันแหละ
สู้กับไฟท็อปฟูเรียมเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเขตกรรมเช่น ออกแบบแปลงน้ำไม่แฉะโคนไม่ไหลผ่านโคน
ระบายน้ำมันออกมั่ง
นะ แล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มให้อย่าทึบ
ตรง
ให้โปกบ้างให้แสงส่องเข้าต้นเข้าทรงพุ่มได้ แล้วก็โภชนาการของพืชอันนี้สำคัญที่สุดผมผมให้ความสำคัญตรงโภชนาการพืชเนี่ยมากที่สุดเลยนะ หน้าฝน ปุ๋ยที่ให้อย่าให้เอ็นเยอะ เอ็นต่ำไว้หน่อยใบออกอาจเหลืองนิดหน่อยดีกว่าปลอดภัยกว่า แล้วปุ๋ยให้แต่ละครั้งก็อย่าให้เยอะ
ให้น้อย
เออให้น้อยแต่
บ่อย
พอใบแล้วซีดมากเราก็เพิ่มเพิ่มน้อยๆแต่บ่อยๆดีกว่าปลอดภัยกว่า แล้วเราก็ คือปุ๋ยถ้าเป็นไปได้นะหน้าฝนเนี่ย ควรให้ เป็นปุ๋ยละลายช้าเช่น สิบสอง สิบสอง เจ็ด ม้าสิงนอกอ่ะ
มาสิง
ดีสุด
ฝั่งล่างไม่มี
มีเดี๋ยวคุณซื้อใช้ก็มี
มีมีครับ
<laughs> คุณก็สั่งร้านเขาได้
มันเป็นยี่ห้อใหม่เพิ่งเข้ามาในบ้านเราไม่นานนะ
เออ แพ็คมาจากเยอรมันเลย
มาสิงพีระมิดพวกเนี้ย
คือปุ๋ยดีในเมืองไทยตอนนี้มีม้าสิง สามห่วง สามห่วงของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ยาล่า สามยี่ห้อถือว่าทีท็อป
ยาร่านี่ก็เก่าแก่
ยาล่าเร็วเร็ว
ครับ
เออถ้าเป็นปุ๋ยละลายเร็วคุณก็ให้น้อยๆหน่อยเอางี้เนาะ อย่าให้เยอะ หน้าฝนเนาะผมว่าทุเรียนผมไม่สวยอะใบออกจะซีดหน่อย ต้นออกขาวๆแก่งๆอะ จะทนโรคกว่า แล้วก็ปรับ พี เอช ดินพอเก็บเกี่ยวเสร็จนะคุณก็ เช็ค พี เอช ดินปรับ พี เอช ดินโดยใช้โดโลไมต์ ให้มันอยู่สักหกขึ้นถึงเจ็ดอ่ะ อันนี้จำเป็นนะเพราะไฟท็อปเนี่ยชอบดินกรด ด็อกเตอร์ที่มาทดลองเรื่องโรคโรคทุเรียนเนี่ย การเลี้ยงเชื้อไฟท็อปในในห้องแลบนี่คือ ห้าจุดห้า ชอบมากเลยมันชอบกรด งั้นเราปรับ พี เอช ให้มันอยู่ระดับกลางหน่อย แล้วก็อย่าไว้ผลผลิตมากเกิน ผลผลิตเนี่ย หมอนเนี่ยสังเกตไม่ยากเลย ถ้าคุณโลภไว้ดกๆนะไม่เกินสามปี เดี๋ยวก็ตาย <laughs> ไฟท็อปเข้าหมดอ่ะ แล้วก็ หลักการสู้กับโรคเนาะจะจะมีระบบเขตกรรมเช่นน้ำไม่ผ่านโคนไม่แฉะ ตัดแต่งให้แสงส่องเข้า แล้วก็โภชนาการของพืช แล้วก็ระบบป้องกัน เอ้ปรับ พี เอช ดิน แล้วก็ระบบป้องกันโดยใช้กลุ่มฟอสฟอรัสแอซิดกับหรือฟอสลี่หกร้อย ใช้ได้สลับกันก็ได้ หรือคุณจะใช้ฟอสฟอรัสไปเรื่อยๆก็ได้ ผมนี่เดือนละครั้งกลุ่มฟอสฟอรัสแอซิดผมใช้โฟเลียฟอสเนี่ยเดือนละครั้ง แล้วถ้า พอจ่ายไหว คุณก็บวกเพิ่มแคลเซียมทางใบไป พวกแคลเซียมดีๆก็มีใช่ไหมแคลเซียมที่สเปรย์ทางใบแคลเซียม zinc ของถ้าที่มันทำสำเร็จมีของแมนิเพกอเมริกาคุณภาพก็โอเค เพราะว่าทุเรียนราคาดีพยายามอย่าให้ตาย